นาน่า ลี นักร้องสาวหน้าใหม่จาก สปป.ลาว ได้เปิดตัวเพลง “เจ็บไม่ถึงตาย” เพลงสไตล์ Slow Rock อย่างเป็นทางการ พร้อมจัดงานแถลงข่าวและถ่ายทำ MV เมื่อวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 โดยเพลงนี้ได้รับการดูแลจาก เอ-ม็อบ ในฐานะผู้แต่งและโปรดิวเซอร์ และยังมีความพิเศษด้วยการรวมพลังเสียงของศิลปินดังต่างยุคต่างสมัยมาร่วม featuring ถึง 3 คน ได้แก่ เจ้าพ่อเพลงรักล้านตลับ อย่าง มิคกี้ เอ-ม็อบ และ ศรธันดา เจ้าของเพลงฮิตในตำนาน นอกจากนี้ยังได้นักดนตรีฝีมือดีหลายท่านมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้อย่างเต็มที่
สวัสดีค่ะ น้องนาน่านะคะ มาจากสปป.ลาวค่ะ
สวัสดีครับผมเอม็อบนะครับมาจากกรุงเทพครับ
ผมก็พี่มิกกี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสอนศักดิ์สุนแก้วครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาถ่าย MV เจ็บไม่ถึงตายค่ะ เพลงนี้เหรอคะ โอ้โห ก็เริ่มต้นมาจาก การที่ นาน่าเป็นคนชอบร้องเพลง แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเจอพี่ๆศิลปินชื่อดังในประเทศไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็ได้ร่วมกันทำเพลงนี้ขึ้นมา และรู้สึกว่า มัน โดน ก็เลยเป็นเพลงนี้ เจ็บไม่ถึงตายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับพวกพี่ๆแบบเป็นแบบศิลปินในตำนานยุค90อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คือ จากน้องนาน่าก็คือไม่เคยมีประสบการณ์ในการร้องเพลง แต่ว่าชอบร้อง พอได้มาเจอพี่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าการร้องเพลงนี้คือมันง่ายขึ้นมากเลย เพราะว่าพี่ๆก็เป็น แบบมือโปรในการร้องเพลงอยู่แล้วแต่ละคน ก็รู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็โชคดีมากค่ะ ที่ได้มาเจอพี่ๆ แล้วก็ได้ร่วมร้องเพลงด้วยกัน
ถือว่าเป็นน้องที่ทำงานง่ายมากนะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่ง เวลาที่คุมร้องหรืออะไรเนี่ยเขาจะเข้าใจในส่วนของการ สื่อสารที่เราสื่อสารไปได้มากนะไม่สมกับ มาจากสปป.ลาวเลย <laughs> สุดยอดครับสุดยอดก็คอรัสประสานเสียงแล้วก็ดีไซน์ร้องนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ร้อง
ก็นาน่าเขาเป็นลูกศิษย์ผมที่ผมสอนเปียโนเขาในช่วงหนึ่งแล้วก็ทำให้รู้สึกเขามีโน้ตบางตัวที่ ทำให้รู้สึกว่าเสียงร้องคงจะเพราะแบบเสียงเปียโน ก็เลยมีเพลงนี้ขึ้นมาก็เลยมาช่วยลูกศิษย์ครับ เป็นคนน่ารักครับเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วสะกิดหูคนครับครับ
ก็ทำทุกอย่าง
เป็นโปรดิว
<laughs> เป็นโปรดิวเซอร์ก็คือดูแลทั้งกระบวนการผลิตนะฮะก็ใช้เวลามากกว่าคนอื่นหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าก็ผ่านไปได้ดี 3 วันครับ
อ่านดนตรีสดไหมบอก
ใช่ใช่เพราะว่าเครื่องดนตรีทุกชิ้นเนี่ยอัดบันทึกเสียงสดหมดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ร้องก็บันทึกเสียงสดเหมือนกันครับ ไม่ใช่ AI นะ
เรา
ร้องสดทุกอย่างฮะ
สดทุกอย่างค่ะ พี่สามคนแตกต่างกันไหมอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะ อย่างพี่เอก็จะแนวแบบ ผู้คุมหน่อยคุมแต่ก็แนวดุดุหน่อย
ดุหน่อย
แต่ก็ดีค่ะ ก็ทำให้เราได้ รู้แล้วก็พัฒนาขึ้นค่ะ ส่วนพี่สอนก็จะ
ปัญญาอ่อน
ง่ายๆ <laughs> ใช่ ก็จะง่ายๆยังไงก็ได้
ง่ายๆฮะ
ก็โอเค ส่วนพี่มิกกี้ก็จะ คล้ายๆคล้ายๆค่ะ ก็จะแนว ดูดูนิดนึงคุมๆนิดนึงค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคกันทุกคนละค่ะ ดีสนุกสนาน ใช่ค่ะ นี่คือเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ว่าได้มาร้องเพลงในประเทศไทยออก ซิงเกิลเพลงนี้มา
ซิงเกิล
แล้วก็ได้มาร่วมร้องกับพี่ๆศิลปินในประเทศไทยเนี่ยค่ะ นี่คือครั้งแรกอ๋อ ก็เพราะว่า ลาวกับไทยมันก็จะแบบภาษาจะใกล้เคียงกันนะคะก็เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือคนลาวชอบไทยมาก ก็คือไทยนี่คือเหมือนเป็นแบบอย่างเลยค่ะ เป็นแบบอย่างของประเทศลาวเลย มันก็เลยทำให้ประเทศมันคือแบบติดกันใกล้เคียงกันด้วยเป็นพี่น้องกันภาษาใกล้เคียงกันก็เลยทำให้พูดได้ชัด
ติดกันเป็นพี่น้องกัน เออ
โอ้โหเพลงนี้เหรอคะ ยากที่สุดเลยก็คือ ไอชอช้าง ซอโซ่
เออ
ชอช้างกับซอโซ่นี่แหละค่ะตัวนี้แหละค่ะคือแบบ ร้องอยู่นั่นแหละค่ะอัดอยู่นั่นแหละค่ะ
เออ
แบบไม่เสร็จสักทีกว่าจะได้ก็มีพี่เอนี่ค่ะคอยพี่เอกับพี่มิกกี้คอยช่วยเหลือแล้วก็ช่วยแบบ สื่อสารปรึกษาคอยบอกว่า
พอเขากับ
ว่าคือออกเสียงยังไงเสียงแบบนี้ยังไงมันก็เลยผ่านมาด้วยดีได้ถึงตอนนี้ค่ะ
ไหนเดี๋ยวเราอธิบายหน่อยว่าชอช้างกับซอโซ่มันยากยังไง
อ่ะ
เออ
ชอช้างกับโซโซ่เป็นไง
อ่า
ก็ชอช้าง ที่ ลาวจะไม่มีค่ะจะมีแค่ซอโซ่อย่างเดียวแล้วพอเวลาลองมันก็จะเป็นอะไรนะ
ที่ลาว ซอช้าง
ซอช้าง
สอสอสาง
มันก็จะเป็นซอช้าง
อ่ะแล้วตอนนี้ออกได้อย่าง
แล้ว ได้แล้วค่ะตอนนี้ได้แล้วค่ะ
ชอช้าง
ชอช้างเจ็บมันลึกจนสุดใจ เจ็บแต่เก็บไว้ข้างใน จะไม่มีใครรู้ฉันปวดใจจะไม่มีใครเห็นน้ำตาแค่ไหน ที่ไหลจนท่วมใจ จะมีเพียงรอยยิ้มที่อ่อนไหวจะไม่มีใครเห็นฉันเศร้าเท่าไร จะเก็บอยู่ข้างใน เจ็บแค่ไหนต้องผ่านไป บอกกับหัวใจ ไม่ถึงตาย ก็
ช่วย
จริงๆ
อันนี้คืออะไร
กัน
จริงๆแล้วก็เป็นแค่การ
โอ้
sync แต่ว่าใน sync ในมุมมองต่างๆที่ให้มันดูสวยงามและส่งเสริมไอ้ภาพลักษณ์ของนักร้องมากกว่าครับ
ค่ะ
น้องใหม่ก็จริงนะ
ทำงานก็สนุกดีครับเพราะกล้วยเขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นคนที่ ภาษาที่เขาร้องออกมาปั๊บเนี่ยมันสื่อถึงอารมณ์ที่เขาทำให้เพลงเนี่ยมันมีคุณค่าแล้วก็ทำให้เพลงนี้มันฟังดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าพวกเราอัดดนตรีสดกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมเพิ่งเล่นเปียโน อัดครั้งแรกเพลงนี้เพลงแรกนะครับก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันก็น่าฟังดูนะครับ
เป็นไงครับลูกศิษย์คนนี้ยากไหม
ติดตาม ไม่ยากครับแค่เขายังไม่เข้าใจระบบของการออกเสียงนะครับแต่ก็ทำได้ดีนะครับ
วรรณยุกต์
ส่งเสริมเลย
อ่า
ว่าลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์แล้วก็ส่งเสริมเลยครับโปรดิวเซอร์ว่าไงโปรดิวเซอร์พูดหน่อย
ก็เหมือนเดิมครับเหนื่อยครับ
เหมือนเดิม
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยซาซากนี่แหละครับ
เหมือนเดิม อืม
ก็น่ารักดีครับเขาก็คือที่แรกแรกเริ่มเลยผมเนี่ย มีโอกาสได้ ไปงานคอนเสิร์ตของพี่มิกกี้นี่แหละนะฮะแล้วก็เราก็ไปกันหมดนี่แหละ แล้วก็พอหลังจากเลิกงานก็มีปาร์ตี้กันแล้วก็นาน่าเขาได้ขึ้นไปร้องเพลงไปขึ้นไปแบบไปร้องเพลงเล่นเล่นบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นเอ๊ะก็ร้องเพลงโอเคนะก็ร้องได้อะไรเงี้ยก็เลยพูดคุยกันมันจึงเป็นเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็โดยส่วนตัวเขาก็มีความพยายามนะฮะมีความพยายามแล้วก็
ใช่ ชอบ
เขาเรียกอะไร
ชอบอยู่แล้ว
ชอบมาชอบ
อืม
ชอบอยู่แล้วด้วยก็เลย เริ่มต้นเพลงนี้ขึ้นมานะฮะ
ก็ถือว่าสำหรับศิลปินใหม่ในไทยนี่ก็ ผมมองว่า เขาก็น่าจะพัฒนาได้ดีมากยิ่งขึ้นไปนะครับและตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่กรอบที่ค่อนข้างที่จะเฮ้ยเข้าใจอะไรหลายๆอย่างและเขาก็สามารถที่จะทำงานต่อในวงการบันเทิงนี้ได้แน่นอนครับคือจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยเราแค่อยากจะ สื่อสารให้เป็นเพลงที่สื่อสารไปว่าบางครั้งคนเราเจ็บหรือว่าอะไรเนี่ยบางครั้งก็
ไม่ถึงตาย
ไม่ถึงตายหรอก บางครั้งเราเจอสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขมรโจมตีบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง ไม่ถึงตายหรอกครับก็คือเราเศรษฐกิจไม่ถึงตาย
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ก็ มันอยู่ที่ตัวเราเองที่เราจะรอดพ้นไปแค่นั้นเองครับ
ก็ขอฝากผลงานเพลงนี้นะคะถึงจะเป็นเพลงเศร้าหน่อย ช้าๆซึ้งๆหน่อยแต่ก็โดนใจทุกคนแน่นอนค่ะ
ฝากเป็นภาษาลาวเลยก็ได้
ต้องเป็นภาษาลาวเลย
ภาษาลาวภาษาบ้านเราเลย
นะ ภาษาลาวเลย
ก็ฝากถึงพี่น้องทางสปป.ลาวเด้อก็ขอฝากผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงแรกของนาน่าเลยก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่ามัน
มันม่วน
มันม่วน <laughs> ถึงอาจจะแบบบ่ได้ม่วนแบบโจ๊ะโจ๊ะแต่กะ
อ่า
ม่วน ฟังแล้วมันสามารถเฮ็ดให้เราแบบติดหูได้ สำหรับคนที่แบบว่า อกหักบ่ตอนนี้แบบ มีปัญหาหยังกะเขาก็จะผ่านมันไปได้กับเพลงนี้ ก็อันนี้เอาไทยเลย
เอาภาษาไทยภาษาไทย
<laughs> ก็เร็วๆนี้แหละค่ะเร็วๆนี้แน่นอนจะได้ฟังเร็วๆนี้ต้องรอติดตามกัน ได้ค่ะอีกทีหนึ่งมี
มีช่องทางติดตาม
ช่องทาง YouTube TikTok แล้วก็เพจ Facebook ค่ะ ก็จะ
ชื่ออะไรล่ะ
นาน่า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 ลี
อ่า เขียนยังไง
NANA ขีดละขีดเขาเรียกอะไร
แดด
แดด <laughs> ชอบแบบ
นะ
ชื่อ NANA
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย
แดด
N A N A แล้วมีแดด
นาน่า นาน่าค่ะ
โอเคนะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว